สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Social so Zap นะฮะวันนี้อยู่กับผมจิรัฐวัฒน์ศิริบุตรและอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับนะฮะหลายคนส่งข้อความเข้ามาบอกว่ายังไม่ครบ สิบสาม ข้อเลยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เรื่องของแก่แบบไม่เป็นภาระใครนะฮะ
อือฮึ
ต่อกันเลยครับ อาจารย์คงจะชอบ อย่าหยุดหาของอร่อยกิน
แน่นอนเลย
ครับ
นี่เอานะตอนนี้นะ
ฮะ ครับ
พี่มีบัญชีแอปเงินเนี่ยสองบัญชีนะสำหรับจ่ายนะคะ
ครับ
บัญชีละหมื่นนะคะ
อืม
โอ้ยพอใกล้ๆสิ้นเดือนเนี่ยบัญชีหนึ่งเหลือร้อยแปดสิบอีกบัญชีเหลือร้อยยี่สิบเก้า
<laughs> หมดไปกับ
สั่งทุกอย่าง
สั่งทุกอย่าง <laughs> ฮะ
รายนี้เขาบอกว่าเขาเป็นลูกชิ้นปลาโบราณอ่ะโอเคนะ
อ๋ อ ฮะ อืม
สั่งครึ่งโลเขาคิดค่าส่ง
อืม
ถ้าหนึ่งโลส่งฟรีอะโลเลยก็แล้วกัน
<laughs> โลหนึ่งไม่คิดค่าส่งเอามาอืม
อ่า สั่งสับปะรดมาเป็นสับปะรดห้วยมุ่น
ครับ อืม
ก็คิดว่าหวานฉ่ำแล้วอ่ะอีกคนหนึ่งมาสร้างสตอรี่สับปะรดอร่อยต้องปัตตเวียอ่ะโอเคอ่ะคุณปัตตเวียด้วย
เอาอีก <laughs> เออ
เอ่อถ้าเกิดท่านชอบกินแหนมแต่ยังไม่ยังไม่อยากกินเนื้อสัตว์
ฮะ
เรามีแหนมเห็ดวังเขียวสั่งอีก
เอาสั่ง <laughs> เนี่ย
ลูกชิ้นปุ๊ลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาอีกคนหนึ่งรสมือแม่
เออ ครับ อ๋อรสมือแม่
โอ้ยตำรับตำรา
อืมอืม
แม่ทำกับข้าวเก่งมาเป็นเวลาท่านนั้นท่านนี้ปี
ครับ
สั่งอีก
สั่งอีก มาหมด
ยิ่งช่วงนั่นนะ
ช่วงไหนฮะ
ข้าวแช่
อ๋อ
ได้กินทุกตระกูลเลยครับ
<chuckles> หลายมากนะฮะ
เพราะคนทำข้าวแช่เขามีสตอรี่ของเขานะ
ใช่ใช่
ว่าของเขาเนี่ยรุ่นรุ่นคุณย่าคุณยายอะไรต่างๆนั้นนะเขาจะเล่าลูกกะปิเขาทำยากเย็นยังไง
ฮะ อืมอืม ใช่
นั้นเอาดอกไม้ที่เขาใช้ในการแช่น้ำเนี่ยนะเขาไปเอาดอกปีบมาจากไหนมะลิมาจาก
มะลิเออ สั่งอีก
พออ่านเสร็จสั่ง โอ้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย หมื่นหนึ่งสองบัญชีเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยปริมปริมเลยเกือบจะหมด
แต่ว่าเราก็ได้ ได้ ได้อิ่มอร่อยนะอาจารย์อืม
แต่เราได้กินอาหารอร่อยนะคะถ้าเกิด
ได้กินอาหารอร่อย อืม
ใครติดตาม Facebook พี่นะจะเห็นเลยนะ
ครับ อืม
ตอนนี้นะกินลูกชิ้นปลาของอีกี
อืม ครับ
นะคะกินก๋วยเตี๋ยวหมูร้านแซว
เออ โอ้โฮ นี่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เออแล้วก็ดีว่าจะไปกินไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเอกโอชาลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ
อ๋อ อะฮะ ๆ ร้านนี้ครับ
เอออะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆ ๆ
เออถ้ากินข้าวมันไก่ก็ต้องมันไก่เจยีนะคะอ่าหน้าวัดสะเกตนะอะไร
โอ้โฮ โอ้ นะครับ
โอ้พี่มีร้านอาหารอร่อยเยอะ
เยอะนะครับ
แล้วผลไม้พี่ก็จะมีเจ้าผลไม้อยู่หลายเจ้านะครับอกล่องดำเนินสะดวกน้ำดอกไม้มันนะคะ
<laughs> ครับ
เงาะโรงเรียนลองกองตันหยงมัดนะคะลำไยอีดอก
อืม
สร้างหมดแล้วค่ะ
นี่นะครับ เรากลับมาเจอกันกับรายการ กินอย่างเสรี กับเสรีชวนชิมนะครับ
<laughs> แต่ในขณะเดียวกันนอกจากสั่งแล้วพี่ยังมีร้านที่จะไปกินด้วย
<laughs> เฮ้ย ดีเหมือนกันนะ อะฮะ อืม
ตอนนี้เนี่ยนะยังกลัวๆอยู่นะคะแต่ว่าเตรียมในใจไว้อยู่หลายร้านนะคะ
ครับ ครับๆอืม
มีร้านที่ซอยสุขุมวิทสามสิบเก้านะคะ
ครับอืม
เป็นร้าน Love Me Tender ชื่อเขานะ
อือครับ ๆ ๆ
เป็นร้านอาหารฝรั่งเศสสไตล์โพรวองซ์นะ
อา
เราก็รู้สึกเออ
เตรียมไว้ๆ
น่าไปกินน่าไปกินอะไรเงี้ยเราก็เตรียมเอาไว้แล้วนะคะ
อืม ๆ อืมอือฮึ
ก็มีร้านที่ตั้งใจจะไปอยู่บางร้านที่ตอนนี้ยังไม่ไปเพราะว่าเราก็ยังอยากให้เขาเปิดสมบูรณ์ก่อนแล้วเราค่อยไปตอนนี้นะแต่ถามว่ามีเตรียมในใจไว้ร้านนั้นร้านนี้บ้างไหม
อืม อืม อาใช่ครับแบบนั่งได้สบายๆอือฮึ
ก็เตรียมไว้ แล้วก็มีอยู่ร้านอยู่สองร้านนะคะ ไปด้วยความสะใจทางการเมืองนะคะ
เรื่องอาหารนี่คุยได้ยาว ๆนะ อ๋อ เหรอครับ
เขาโดน เขาโดนทัวร์ลงไง
อ๋อ ทัวร์ลง อืม
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดมหาชัย
อ
อื่าเดี๋ยวจะไปกิน
ม ไปๆ ๆ ๆ
แล้วก็ร้านกาแฟ
อืม
นะคะ
ครับ
บางแสน
อ๋อ
สองร้านนี้ตั้งใจไว้เลยว่าจะต้องไปกินอะไรอย่างนี้อ่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เตรียมเลย เตรียมเลย อย่างงี้ เพราะว่า
ขนมเปี๊ยะป่าเทพก็สั่งมาแล้ว
โอ้โฮ
เจอป่าเทพยื่นตังค์ให้ป่าเทพป่าเทพ
อืม
พันหนึ่ง
อ๋อ ครับ
จัดมาเลยอะไรก็ได้
จัดมาเลยอืม
ตอนนี้ยังกินไม่เลิกเลย
<laughs>
ป่าเทพก็จัดเต็มที่เลยพันโอ้โหเธอให้ไปเยอะมาก
แน่นมาเลย เออ
เธอใส่กล่องส่งมาจากราชบุรีอ่ะนะคะ
อะฮะ ๆอืม
อ่ะอีกเจ้าหนึ่ง
ครับ
น้ำพริกนิตยา
น้ำพริกนิตยา
ไปมาแล้ว
อร่อยนะเนี่ย
พี่ซื้อนะ
อืม
ตาแดง
อะฮะ
ไปซื้อนรกไม่ได้ได้สวรรค์มา
<chuckles> โอเค
<laughs> พี่ก็ถามนรกสวรรค์ต่างกันยังไง
<laughs> อืม
สวรรค์เผ็ดน้อยกว่านรกอ่ะโอเคเอามานะคะ
อืมโอเค อามา อืม
พริกเผา
พริกเผา ใช่
มันกุ้ง
ใช่ครับ
นะคะน้ำพริกปลาสลิด น้ำพริกปลาเนื้ออ่อน
อืม
วันนี้เนี่ย
ครับ
พี่ใช้น้ำพริกปลาสลิดนะคะ
อ๋อ
ผัดเป็นข้าวผัด
ผัดข้าวผัด
เอามาเติมมะนาว
อื ม
เอามาเติมน้ำตาลหน่อยนึงเอามาเติมซีอิ๊วขาวหน่อยนึงผัดข้าวให้เขากิน
มีเนื้อปลาสลิดทอดนะ
แล้วก็ไปซื้อเนื้อปลาสลิดทอดมาให้เขากินแกล้มด้วยแล้วทำแกงเรียงสำหรับที่จะซดให้คล่องคลอกินกับข้าวผัด
เออ อ้อ
นี่รอบหน้าจะมาไหมเพราะตั้งใจแล้วจะผัดน้ำพริกปลาเนื้ออ่อน
โอ้โฮ
สั่งเนื้ออ่อนมาแล้วค่ะสั่งปลาเนื้ออ่อนมาแล้วค่ะ
เขาสั่งปลาเนื้ออ่อนมาแล้ว
ปลาเนื้ออ่อนแดดเดียวสั่งมารอไว้แล้วค่ะ
<laughs>
อ่า
เออ
แล้วสั่งเขาด้วยนะ
ครับ
เอาตัวเล็กชนิดทอดกรอบกินได้ทั้งตัวอ๋อเพราะฉะนั้นรอบหน้านะคะทีมงานจะได้กินข้าวผัดปลาเนื้ออ่อนร้านน้ำพริกนิตยา
กรอบแล้วได้ทั้งตัวอืม ครับ ครับ นิตยา <laughs> เออ ดีนะ จริง ๆ คุณแม่นิตยานี่โอเคนะ
รอบนี้ รอบนี้นะให้เขากินกับไอ้แกงเลียงนะ
ครับ อืม
รอบหน้าจะต้องกินกับอะไรรู้ไหม
กินอะไรครับ?
ซุปเปอร์ขาไก่รสแซ่บมามันต้องเคียงคู่กัน
อ๋อ มันต้องอ้วน ๆ หน่อยนะอาจารย์นะ
<laughs>
ผมไม่รู้ผมจะชูยังไงดีเว้ย <laughs>
เห็นไหมล่ะ
เนื้อต้องแน่น แน่น ๆ นิ้วนั่นสวย ๆ ดีนะ
เพราะฉะนั้นพี่เนี่ยมีร้านอร่อยของพี่เยอะที่พี่จะกินนะคะ
อ๋อครับ นี่ไงเพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วถ้าพูดถึงเรื่องเนี้ย คุณพ่อก็อายุเยอะนะ คุณพ่อบอก "วันนั้นจะกินนั่น วันนี้จะกินนี่" ผมบอก "เออ" บางทีผมคิดอีกมุมหนึ่ง อา โอเค ก็กินไปเถอะ
ให้เขากินไม่งั้นเดี๋ยวกัปปี้จะทำสิ่งที่ผู้ใหญ่เขารังเกียจนะ
อืม จริงเหรอ? เหรอ?
มากินได้แล้วนะ
แมวนั่งมอง
เออ
แมวจะกินหมด
คือถ้าจะให้กินก็ให้กินตอนนี้เถอะ
นี่ไง อืม
แม่
ครับ
อีตอนอยู่ห้ามนู่นห้ามนี่
เออ
พอตายแล้วหาของดีมาให้กินแล้วมันกินได้ไหมได้
กินไม่ได้เออ
เออ
นะฮะ อา ถัดไปนะครับ พอกินมากปุ๊บ ก็อย่าหยุดออกกำลังกาย
อันนี้ของพี่ทุกวัน
อืม
ทุกวันเลยค่ะ
คือเอาเข้าไปก็ต้องเอาออก
พี่มีเครื่องออกกำลังกายสำหรับวันขยันและวันขี้เกียจ
โอ้โฮ เออ ดีครับอันนี้ มี สองแบบ
วันไหนขยันเนี่ยพี่ก็ขึ้น
ครับ
treadmill ก็คือลู่วิ่ง
อะฮะ ๆอืม
นะคะ ให้ได้วันหนึ่งอย่างน้อยห้าสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมง
อืม
นะ
ครับ
วันไหนขี้เกียจพี่ขึ้น vibration plate
อา
ก็คือเป็นแผ่นขยับอ่ะ
ครับๆอืม
เราขึ้นไปยืนใช่ไหม
อืม <chuckles>
อย่างเงี้ย วันหนึ่งพี่ก็ทำสี่สิบนาทีมันรอบละสิบ
อ๋อ ครับ
พี่ทำสี่รอบได้สี่สิบนาที
สี่ รอบครับ อืม
ก็โอเค
ก็โอเคอะ
อ่ะ วันไหนขี้เกียจ
อืม
ก็ vibration อย่างเดียว
อืม
วันไหนที่ขยัน
อืม
นะก็จะใช้ treadmill ก็คือลู่วิ่ง
อืม ครับ
แต่ถ้าวันไหนขยันเป็นพิเศษนะสองอย่างค่ะ
อ๋อ
สองอย่างค่ะ
สองอย่างนี่ไง
เออสั่นด้วยเดินด้วยเออ
<chuckles> เอาล่ะ เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ เหมือนอาจารย์จะหิวแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ากับ Social so Zap ครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
แม่พาผมมาตั้งแต่ผมอยู่ในผ้าอ้อมเลยอะ บางทีก็หนึ่งเดือนบางทีก็สองเดือนบางทีไม่อยากสึกเกือบหนึ่งปีอะ ปลื้มใจดูจากสีหน้า อาทินาทานาเวรมณี ห้ามขโมยขอให้ทุกคนซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
Accelerate.
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่แคลเซียมสูง สูงจริงๆซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะอืม
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality Redefined.
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชสลดน้ำตาลหวานน้อยลงลองซะดีดีกินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
สิบสาม ข้อเรายังไม่หมดนะฮะต่อเนื่องกันเลยนะครับจะได้แก่แบบไม่อยากเป็นภาระใครนะครับนั่นก็คืออย่าหยุดรักตัวเอง
แน่นอน
อืม
คนเราต้องให้รางวัลชีวิตตัวเอง
อ๋อ
การที่พี่หาของอร่อยกินก็เป็นรางวัลชีวิตตัวเอง
ใช่ครับ
การที่พี่ออกกำลังกายเพื่อดูแลสุขภาพก็เป็นการรักตัวเอง การที่พี่ยังคงใช้ครีมแล้วก็ยังทำอะไรกับใบหน้าตัวเองก็เป็นการรักตัวเอง
อ๋อครับ
แล้วก็พอถึงวันอะไรต่างๆพี่ก็ต้องให้รางวัลชีวิตกับตัวเองทำงานมาเยอะๆเหนื่อยๆแล้วจะมาอดๆออมๆ คือพี่นะเป็นคนที่มีเงินออมก็จริงนะ แต่พี่ยึดหลักทำมาหาใช้นะ
อ๋อ ทำ ทำมาหาใช้ อา ครับ
บางคนนี่เขาทำมาหาเก็บไม่ใช้
อืม
เสร็จแล้วพอตายเนี่ยนะโอ้โหทายาทร่ำรวย
ก็ไม่ อืม
ไม่ได้
ครับ
ก็พี่เห็นคนต่างจังหวัดนะ
ครับ
เขาจะมีชุดกาแฟกาแฟชุดน้ำชาชุดแก้วที่เขาซื้อมาจนตายยังไม่ได้ใช้อ่ะ
อา เคยเห็น
เอาใส่ตู้โชว์ไว้แล้วก็แบบ
เอาใส่ตู้ไว้อืม
ทำไมอ่ะ
นั่นดิครับ
ทำไม
ซื้อมาแล้วก็ต้องใช้
ถ้าเกิดถ้าเกิดคุณซื้อมาแล้วคุณคิดว่ามันสวยคุณต้องใช้
อ๋อ
หลายบ้านนะคะซื้อขันเงินมาใส่ตู้เย็นไว้ไม่ใช้แต่เวลาไปวัดใช้ขันอลูมิเนียมตามแมวน้ำ
ครับ ใช่ ขันเงินไปดูสวยๆนะ
ก็ทำไมนะคุณซื้อขันเงินสวยคุณก็ใช้ขันเงินไปสิเออมันดำคุณก็ขัดคุณก็เกลาสินี่ซื้อขันเงินมาใส่ตู้โชว์
อืม อะฮะ ใส่ตู้ไว้
แล้วเวลาที่จะไปวัดใช้อลูมิเนียม
ก๊อง ๆ <chuckles>
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
เออ ซื้อมาก็ต้องใช้
โอ้ต้องให้รางวัลชีวิตคนเราเนาะ
อืมคือการรักตัวเองครับ
เราทำงานเหนื่อยแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นนะบางวันพี่อยากให้รางวัลชีวิตตัวเองนะ
ครับ
กินมันเลย
นี่
เป่าฮือ
อ๋อ
กินเลย
ให้รางวัลตัวเอง
หูฉลามกินเลย
อืม อืม
นะคะ
ครับ
วันก่อนสั่งฟัวกรามาค่ะ
โอ้
แทนที่จะไปกินที่โรงแรมไม่กินสั่งมาเอง
มาถึง สั่งมาเอง
ทำเองเลย
อ๋อ สั่งมาทำ
เออ
โอ้โฮ
เราสั่งดิบมาทำเออสั่งปลาหิมะไม่ใช่ถูกๆนะเอามาทำสองอย่างบางทีก็เอามาทำย่างซีอิ๊ว
ครับ อืมใช่
บางทีก็มาทำนึ่งซีอิ๊วเออ
ครับ อื้อฮือ
คืออยากจะกินนะตอนนี้เราไม่ได้ไปร้านอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
อืม สั่งมาแล้วทำเองได้
อ่าซึ่ง ปลาหิมะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่กินแล้วอร่อยมาก
อืม
นะคะ
ครับ
พี่สั่งร้านใครรู้ป่ะ
สั่งให้ใครครับ?
ร้านคุณชาคริต
อ๋อ
ชาคริตเขาขายของออนไลน์เขาขายของแพง
ครับ อืม
<laughs> คือไม่ใช่ว่ามันแพงนะเขาขายของที่คนจะกินต้องยอมเสียตังค์เยอะอ่ะ
แต่ดี อืม
เขาขายแซลมอน
อือฮึ
เขาขายหิมะปลาหิมะ
อืม
พี่ก็สั่งปลาหิมะเขานี่แหละแล้วก็เอามาย่างซีอิ๊วนะคะตามแบบอของญี่ปุ่น
ครับ อืม ครับ
แล้วก็บางทีก็มานึ่งซีอิ๊วตามแบบจีนก็กินได้สองแบบแล้วแต่นะคะ
กินได้ สองแบบเนี่ยแล้วจริง ๆ เราได้ ได้ขยับร่างกายในการทำด้วย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมนั่นที่บ้านพี่นะ
อืม
ต้องมีข้าวญี่ปุ่นติดบ้าน
อา เม็ดเล็ก ๆเหนียวๆ
อ่าวันไหนถ้าเกิดว่าจะทำอาหารญี่ปุ่นก็เอาข้าวญี่ปุ่นนะ
อืม ครับ อืม
บางวันนะพี่ไปซื้อเนื้อชั้นดีมานะ
อืม
บางวันก็ทำเป็นเนื้อเกาหลีค่ะ
อืม
โอ้ยใช้น้ำมันงา
ครับ
ใช้งานะคะ
อืม ครับ
ใช้หอมใหญ่แล้วก็ทำปรุงเป็นรสเนื้อเกาหลี
อืม อืม
บางวันก็ทำเป็นเนื้อญี่ปุ่น
ครับ นี่ไงอา
อ่าเทริยากินี่นะกองถ่ายพี่ได้กินเทริยากินะ
เออ
โอ้เป็นไก่หมักซอสเทริยากิเสียบไม้
อะฮะ
<coughs> แล้วก็หุงข้าวแบบญี่ปุ่นให้กิน
อืม แต่ถ้าแบบว่าไก่ที่มันมีคุณภาพ
อืม
ไก่ที่ดี หรือเนื้อหมูที่ดีนี่เขา ซี พี เขาโอเคนะอาจารย์เนาะ
ใช่
<chuckles> ถัดไปครับ ขายเยอะมากเลย สอง เทปนี้นะครับ
<laughs>
อย่าหยุดกตัญญูครับ ถัดไปครับ
อันแน่นอน
ครับ
คนเรานอกจากจะกตัญญูต่อพ่อแม่แล้วนะคะ
อืม
กตัญญูต่อครูบาอาจารย์แล้วนะคะ
ครับ
อีกหนึ่งกตัญญูที่หลายคนอาจจะมองข้าม
นั่นคือ
กตัญญูต่อผู้ให้โอกาสอันนี้สำคัญมาก
โอ้โฮนี่สำคัญมากอาจารย์ครับ
คือบางคนนี่จะพูดถึงกตัญญูต่อพ่อแม่กตัญญูต่อครูบาอาจารย์
อืม ใช่ อันนั้นคือต้องทำอยู่แล้วเนาะ
แต่ใครเป็นคนให้โอกาสเรา
อา
นะ ตอบคนเรานะไอ้ก๊อปปี้คนเรานะเก่งแค่ไหนยังไงก็ตามนะถ้าไม่มีโอกาสเนี่ยถามว่าเราจะได้โชว์ความเก่งไหม
อืม อันนี้เห็นด้วยมากครับอาจารย์ครับ
เออ เวลาเราพูดถึงเหล่าบรรดาพิธีกรเศรษฐีทั้งหลายนะพี่ก็ถามลูกศิษย์พี่
อือฮึ อืม
เพื่อเราจะพูดถึงเรื่องการที่เราต้องตอบแทนบุญคุณผู้มีโอกาส
ครับ
พี่ก็ถามบอกว่าคนเก่งกว่าปัญญาในประเทศไทยมีไหมเด็กก็ต้องตอบว่ามี
ครับ
คนเก่งกว่าไตรภพในประเทศไทยมีไหม
อืม
มีคนเก่งกว่าดูสัญญามีไหมมีแต่คนเหล่านี้ที่เขาได้ดิบได้ดีเพราะเขาเก่งแล้วได้โอกาส แต่คนที่เก่งกว่าเขาหลายๆคนเนี่ยที่ยังไม่รวยเนี่ยเพราะเก่งแค่ไหนก็ไม่ได้โอกาส
อืม อาจจะยังไม่ได้โอกาส อืม
เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องกตัญญูคือกตัญญูกับผู้ให้โอกาส
อืม
นะครับซึ่งคนที่พี่เอ่ยชื่อทั้งหลายเนี่ยลองไปถามเขาสิเขาจะบอกเลยว่าเขาเนี่ย
อืม ได้โอกาส
นับถือใคร
อืม
ที่เป็นคนให้โอกาสกับเขา
อืม
นะคะอย่างนี้เป็นต้น
สำคัญมากนะครับอาจารย์ในเรื่องเนี้ย
เออเราต้องเป็นคนที่รู้จักที่จะกตัญญูกับผู้ให้โอกาส
ถ้ามันไม่มีพื้นที่ให้เราได้ ได้ยืน ได้แสดง มันก็ไม่มีโอกาส
โอ้ยเก่งแค่ไหนถ้าไม่ได้แสดงแล้วมันจะเป็นใครเขาจะรู้ว่าเราเก่งล่ะถูกไหม
อืม ครับใช่ครับ
งั้นใครเป็นคนให้เราทำงานใครเป็นคนมอบหมายหน้าที่ให้กับเราใครเป็นคนใช้งานเรา
อืม อืม ครับ
คนนั้นแหละคือคนให้โอกาสเรา
อืม
ดังนั้นนอกจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วอย่าลืมกตัญญูต่อผู้ให้โอกาส
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านเมืองไทยเราในตอนนี้มีอีกหนึ่งกตัญญูนะคะ
ครับ นั่นคือ
กตัญญูต่อแผ่นดิน
ต่อแผ่นดิน อืม
คือเราอย่าทรยศแผ่นดิน
ครับ
เราเติบใหญ่อยู่ในประเทศไทย
อือฮึ
อยู่ดีกินดี
ครับ
ได้ทำมาหากิน
อืม
นะคะ มีความสุขสบายก็เพราะแผ่นดินไทย
อืม
เราจึงต้องกตัญญูต่อแผ่นดินทีนี้ถามว่ากตัญญูต่อแผ่นดินคืออะไร
ต่อแผ่นดิน นั่นน่ะสิครับ ทำยังไง?
ทำอะไรก็ได้ที่มีส่วนทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง
อืม ครับ
การทำหน้าที่ของเรา
ครับ
อย่างดีเต็มศักยภาพถือเป็นความกตัญญูต่อแผ่นดิน
อืม อืม
การไม่ทำตัวชั่วร้ายที่เป็นภาระเป็นปัญหาต่อแผ่นดินทำลายความมั่นคงของแผ่นดินนั่นแหละคือกตัญญูต่อแผ่นดิน
นี่ไงนะครับนะครับ
นะคะ แล้วเมื่อไหร่มีโอกาสนำเสนอความเป็นไทย
อืม ครับ
ในรูปแบบใดอย่างไรก็ตามแสดงออกมา
ลุยอืม อืม
เราต้องทำตัวเป็น brand ambassador เป็นทูตของประเทศไทย
ครับ อืม
นะครับ
นะครับ อีกสองข้อครับคุณผู้ชมครับอย่าหยุดสร้างบุญทำบุญสร้างกุศล
อ่าทุกวันเสาร์นี่นะ
อืม
ที่บ้านนี้ตักบาตรนะ
อืม
วันหลังมาดูไหมจะถ่ายรูปให้ดูว่าถาดใหญ่แค่ไหน
จริงเหรอฮะ
อ่า กับข้าวพี่ต้องสามอย่าง
โอ้
ขนมต้องสองอย่าง
อืม
ผลไม้ต้องสองอย่าง
โอ้
แล้วก็ต้องมีทั้งข้าวมีทั้งน้ำ
ฮะ
นะก็ถือแหละว่าต้องสมบูรณ์
ต้องสมบูรณ์
กินข้าวกินหวานนะกินข้าวกินหวาน มีข้าวมีน้ำ
ฮะ
นะครับ ถุงใหญ่มากเลย
หน้าบ้าน
แล้วก็ทุกวันเสาร์แล้วกับข้าวถวายพระนะคะ
นี่เป็นไงฮะ
ไม่ได้ซื้อนะคะ ทำเองค่ะทำเองนะคะมีส่งมีสูตรไว้เป็นที่เรียบร้อยอะไรต่างๆนานา
อืมนี่ไงนะฮะเอาละครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าสุดท้ายกับรายการ Social so Zap ครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
แม่พาผมมาตั้งแต่ผมอยู่ในผ้าอ้อมเลย บางทีก็หนึ่งเดือนบางทีก็สองเดือนบางทีไม่อยากสึกเกือบหนึ่งปีอะ ปลื้มใจดูจากสีหน้า อาชินาชานาเวรมณี ห้ามขโมยขอให้ทุกคนซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่แคลเซียมสูง สูงจริงๆซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะอืม
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality Redefined.
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
ก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะครับคุณผู้ชมสุดท้ายเลยผมเชื่อว่าข้อนี้เป็นข้อที่สรุปทั้งหมดเลยที่เราคุยกันมาสองสัปดาห์นั่นก็คืออย่าหยุดทำสิ่งที่ชอบ
ถูกต้อง
อืม
คือคนเราเนี่ยนะเวลาที่เราทำอะไรที่เราชอบเราจะมีความสุข
ครับ อืม
อย่างพี่นะถ้าวันไหนไม่มีอะไรทำเลยนะ
ครับ
มีซีรีส์จีนกับซีรีส์เกาหลีพี่ดูนะ
อืม
พี่อยู่ได้ทั้งวัน
อ๋ออยู่ได้แล้วก็ชอบนั่งดูไปเพลินๆนะฮะครับ
ใช่เพราะเราชอบอ่า นอกจากนั้นคือการทำกับข้าว
อืม
นะคะ
อากับข้าว
คือพี่ชอบคนที่เป็นคนกินเก่ง
อืม
เพราะคนกินเก่งเนี่ยเราทำกับข้าวเขากินแล้วเรามีความสุข
มีความสุข
พี่ไม่ชอบคนเรื่องมาก
ครับ
ใครที่เรื่องมาก ไอ้นั่นก็ไม่ชอบไอ้นี่ก็ไม่กินเนี่ยพี่เกลียดมากคนพวกนี้
<laughs>
คนพวกนี้เวลามา request พี่บอกว่าทำนู่นให้กินสิพี่ไม่ทำให้นะ
อา อา
เพราะเวลาสิ่งที่ฉันทำเธอไม่กิน
<chuckles>
แล้วเธอจะมาเรียกร้องให้ฉันทำนู่นทำนี่ทั้งทั้งพี่ทำได้นะพี่ไม่ทำ
ครับ อืม
แต่คนบางคนทำอะไรให้กินเนี่ยเขากินเยอะ
ครับ เอร็ดอร่อย
โอ้ยเราเห็นแล้วเรามีความสุข
อืม
พี่ชอบ
นะครับนะเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเรื่องราวที่เป็น
อืม
สิบสาม เรื่องราวนะฮะ ถ้าไม่อยากแก่แบบเป็นภาระนะครับ ก็นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมในรายการ Social so Zap นะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับคุณผู้ชมครับ กับรายการ Social so Zap เจอกันได้ใหม่ทุกๆวันพฤหัสบดี ช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้กับผมจิรัฐวัฒน์ศิริบุตรและอาจารย์เสรีวงศ์มณฑา วันนี้เราสองคนลากันไปก่อน สวัสดีครับ